ที่เป็นภพเป็นภัยเป็นทุกข์มากั้นกรองในหมู่ของ
เริ่มทำการแข่งขันแล้วครับ สำหรับตะกร้อลอดห่วงชิงชนะเลิศประเภทก
พระสงฆ์นิกรของท่าน นี่คือความความสามารถของท่านนะญาติโยมนะ
งานประจำปี วันสุดท้ายของวัดหนองแขมครับ ทีมที่เห็นอยู่นี้ก็คือทีมสำนักงานตำรวจ
มีอีกเยอะแยะมากมาย นะที่ท่านนั้นเกื้อกูลต่อ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มาด้วยกันหกท่านครับ
ประเทศชาติขนาดใด นะเรายังมีโอกาสได้ขึ้นไป
เพราะว่า จำนวนนี้มีตะกร้อชนกัน
กราบนมัสการ
ภาคกลางวันก็อยู่สามวัดนะครับ
นะ คุณงามความดีของท่าน
วัดประเดื่อแล้วก็วัดประชารังสรรค์ครับชลบุรีกับบางใหญ่
นะเพื่ออย่างน้อยๆเราก็ได้ระลึกถึงว่าท่าน
ดูกันนะครับว่าทีม
ให้อนันตประโยชน์เราไว้ขนาดใดนั่นเองนะคุณโยมนะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทำคะแนนเท่าไหร่ครับ เพราะว่าที่ผ่านไปนี้ก็ทีม
ส่วนเราเก้า
ราชนาวีสโมสร
ของท่านนั้น เปรียบเสมือนผู้ที่ไร้เงื่อนไขนะแม้แต่นิด
ทำคะแนนไว้ที่แปดร้อยสี่สิบหกคะแนนครับ
เวลา บางคน แทบจะไม่ค่อยมีด้วยซ้ำแต่ท่านก็พยายามที่จะช่วยเหลือทุกวิถีทางนะญาติโยมนะ
เปิดบ่วงไปแล้วนะครับสองคะแนนครับลูกไหลเปิดบ่วงไปแล้ว
ช่วยเหลือนะ เราพุทธเราพุทธ นะ เราเชิญเลยคุณโยมนะเรามาร่วมมาเสริมมาสร้างนะบุญกุศลด้วยกันเพราะท่านนั้น
เอา
คิดแต่ละโครงการโครงการเพื่อ ประโยชน์โดยรวมนั่นเอง นะประโยชน์โดยรวมนะญาติโยมนะ ที่ส่งเสริม นะให้ สิ่งต่างๆนั้นอำนวยประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายนั่นเอง เนี่ยคืออนันตประโยชน์ที่ท่านไม่ได้เอามาเป็นข้าวพกข้าวห่อข้าวตัวเองแม้แต่น้อย นะ ไม่ว่าจะไปที่ใดที่ธุระการใด ท่านก็ไม่เคย ที่จะปริปากแม้สักคำเดียวเดินท่านก็เดิน นะ เพื่อที่ไปให้ถึงจุดหมายนะเนี่ยเพื่อความพยายามของท่าน
ขึ้นม้าบ่งนี้ของหมายเลขแปดครับสิบห้าคะแนน
นะในคุณงามความดีของ ราชดาที่เก้านั่นเอง
คะแนนตอนนี้สองเจ็ด
นะที่ยังคงความเอาไว้
เวลาผ่านไปสองนาที
นะให้
ยกไปทีเบอร์หนึ่ง
ผู้ที่ เขาเรียกว่าได้รับปฏิผลนั้น
เบอร์เก้ามาแล้วพระรามหมายเลขเก้าสิบห้าคะแนน
ก็เราเห็นคุณงามความดีก็โมทนาสาธุนะโยม
เข้าลูกหนักๆก่อนเข้าลูกหนักๆก่อน
นะ ก็ลองขึ้นเข้าไป
ยึบเอา
นมัสการท่านดูนะโยมนะ
โดนบวกโดนบวกโดนบวก
ทั้งสองพระองค์เนี่ยโอ้ท่านนั้นสร้างอะไรไว้เยอะแยะมากมายในประเทศ
เอาเลยเบอร์สอง เบอร์สามยกมา
ที่เรารู้ก็ดีที่รู้ก็ทราบเยอะแยะเลยนะโยมโยมนะ
เบอร์สองกับเบอร์สามนี่ พระเอกนะครับพระเอกจริงๆพระเอกจริงๆนี่
นะเพียงแค่ว่าเรานั้น นะ กราบนมัสการท่านสักนิดสักหน่อย
โอ้โห
เป็นสิ่งที่ดีที่งามไปไหว้ท่าน
ดูเอาเอ๊ะ พระรามเบอร์สาม
คือเราไว้คุณงามความดีของท่าน
ตีไหลมาอีกทีหนึ่ง ยกมาอีกทีหนึ่งเอา
ที่ช่วยที่เหลือที่สร้าง
โดดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หัวมา เบอร์เก้ายกไว้ก่อนยกไว้ก่อนตีมาอีกทีหนึ่งเอาเบอร์เก้าตีไหลมา
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะโยมโยมนะ
ยกมาทีเบอร์หนึ่งเบอร์เก้าตีไหลสู้ไป
ที่เรานั้นได้มา
เบอร์หนึ่งมาใหม่เอาละเบอร์หกเรียบร้อย
ส่วนใน ศาลาภายในวัดนะโยมนะ
หัวเบอร์หกสิบคะแนนนะเออ
ก็ยัง
เอ
ท้าว
เวลาผ่านไป
เวสสุวรรณนะจ๊ะอาเชิญจ้ะคุณโยม
สามนาทีคะแนนอยู่ที่ห้าสิบสอง
เฮ้ย
มาช่วยสร้าง
อย่าร้องเสียงดังด้วย
ผ้าไตรจีวรเนาะชุดละสองร้อยสองร้อยจากคุณโยม
เออร้องเสียงดังตกใจหมดเว้ย เออเอาไปเอาไป
อนุโมทนาสา
เอามา เอามาเอาเลยเบอร์แปดโดดขึ้นมา
ธุ อาหยิบผ้าไตรขึ้นจากคุณโยมหยิบผ้าไตรขึ้นนะ
นี่ดูดิว่า ดูน้ำเงิน
เขียนชื่อกรอกไว้เป็นต้นทุนนะจ๊ะ
เฮ้ยเหลืองเว้ยเหลืองเว้ยเฮ้ยน้ำเงินเว้ยเฮ้ยยังไม่เข้าเว้ยเอาเลยเหลืองมันแล้ว
เขียนนามสกุลไว้เป็นโภคทรัพย์ เขียนชื่อด้วยจ้ะคุณโยมคุณโยมหยิบผ้าไตรขึ้นมานะ
ยังไม่เข้า อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ร่วมได้เสริมได้สร้าง
โดดมาเอาเลย ฮึบ เออ
ได้ทำแบบอย่าง
เอาเอา
แล้วก็พร้อมท่านที่จะมอบ
นี่ คณะ
องค์ความรู้ต่างๆไว้ให้กับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ยัง
ลูกศิษย์ลูกหา
ยังอยู่ยัง
ที่ท่านนั้น
อยู่ หัวมาเขาแล้วจ้า
อยู่ตามตามความดี
หัวเบอร์หกอีกสิบคะแนน
ของดีทั้งหลาย
ศีรษะครับหมายเลข
สี
ทั้งมวล
หก
เหลือง
นั่นเองก็
สี
อีก
โมทนา
เหลืองสีเหลือง
สิบคะแนนครับ
สาธุนะจ๊ะคุณโยมนะ
คะแนนตอนนี้หกสิบสอง
เออ
ที่ได้มาร่วมได้เสริมได้สร้าง
เอาเลยเอาเลย ยกขึ้นมาเอา
อานิสงส์
เวลาผ่านไปสี่
ต่างๆตรง
เข้า
นาที
นี้นะ
อีกแล้วจ้าหัวเบอร์
ศีรษะ
เชิญจ้ะคุณ
หกอีกสิบคะแนน
หมายเลข
โยม
จ้า
หกอีกสิบคะแนนครับ
นะเรามาสร้างผ้าไตรห่มพระ
หัวเต็มจ้าหัวเบอร์หกเต็มแล้ว
หัวเต็มแล้ว
นะคุณโยม
จ้า
หมายเลขหกหัวเต็ม
เนาะ
เออ
แล้ว
ชุดละสองร้อยสองร้อย
เอาเลย ดูลูกไหลจ้า
อ่า
โดดมาจ้า
ป้าเหลือเท่าไหร่แล้วจ้าคุณโยม
เอา ตี มาเอา
อ่า ก็เป็นกำไร
หัว มา
นะจ๊ะคุณโยมนะ
ยังอยู่
ที่ได้มาร่วม
ยังอยู่
โมทนาสาธุ ชุดละสองร้อยสองร้อยนะจ๊ะคุณโยมนะ
เอาเลย เออโอ้โห นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแข็งแรงนิดหนึ่งแข็งแรงนิด
สา ธุนะ
ลูกไหลเบอร์เก้าสิบสองคะแนนจ้า
เนี่ยเขาบอกว่า ความตั้งใจเนาะ
สีเหลืองอีกแล้วจ้า
เป็นอานิสงส์
เออสีเหลืองอีกแล้วเอาเลยเบิ้ลไปเลยจ้าเบิ้ลจ้า
เพราะว่าหนึ่ง นะเรามาเสริมมาสร้างนะ
สีแดงจ้า
ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะจ๊ะคุณโยม
สีน้ำเงินก็ได้จ้า ยกอยู่ยกอยู่
แต่บุญกุศลนั้นก็ยังอยู่ที่วัดนั่นแหละ
ยกมา ไหล ไป
นะแต่งานประจำปี
ยกไป ไหล
ก็มีด้วยกันสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืน
ไป ไหล มา ยกมาสวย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 
ก็ได้เดินทางนะไปด้วยกัน นะ
ส
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะจ๊ะคุณโยมนะ
วย ยกทีนึงทีนึงเอาเอาเอา ฮึ
ในศาลาอุทัยวันนั้นก็มี
บยังไม่เข้าตีมาอีกทีนึงไม่เข้า
ท้าวเวสสุวรรณ
ไล่มาอีกทีนึงไม่เข้า
เราก็ลองไป
ยกมาสวย ตีไล่มาอีกทีนึงไม่เข้า
ตั้งจิตอธิษฐานกับท่าน
เฮ้ยไม่แน่เว้ยเอ้า
ก็
เฮ้
นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะจ๊ะคุณโยมนะท่านเป็นผู้
ย เฮ้ ย เออเอา
คุมทรัพย์สินเงินทอง
นี่ลูกไหลไม่เข้า
ที่เป็นผลกำไรกำไรนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
คะแนนแปดสิบสี่ครับ
ก็อยู่ในศาลาอุทัยวัน
ยังไม่เข้า ยังไม่เข้านี่นะครับ
ก็ลองไปส่งไปเสริมไปสร้างดูนะจ๊ะคุณโยมนะ
นี่นะควับ นี่นะ นี่นะ ไป
นะเนี่ยท่านนับว่าเป็นสิ่งที่นะเรานั้นโน้ถ้ามีพระพุทธปราณี
ยังไม่ยังไม่ไว้เอา ยกมาทีสีแดงแน่นอ นโอ้โหอะไรวะ
นะก็จะมีพญายมราช
เอาสีแดงแน่นอ น
นะที่ท่านนั้น
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ได้ นะประดิษฐานไว้ในคุณโยมสถานนะ
เอาโด ดมา
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในนั้นก็มีพระศิวะ
เลย เอาเลยเอาเลยฮื อไม่เข้า
ที่ท่านนั้น
ยกไปทีนึงเอา
เป็นสายฮินดู
ฮื อไม่เข้าอีก
เป็นสายที่ที่
เอาไว้เอาเบอร์เก้ากระโด
เหมือนกับ
ด
เข้าบ่วงเป๊ะเลยครับ
มา มา
มีของประเท
เบอร์เก้ากระโด
ที่เป็นพุทธญาณในส่วนหนึ่งนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
ด เบอร์หนึ่งกระโดด เบอร์เก้าพันล้าน
ที่ท่านนั้นก็
เบอร์สองพันล้าน
โดดเด่น
ไล่มาเบอร์สามเบอร์สองพัน
ในภพ ของการที่จะต้อง
ล้าน เบอร์สามตีไหล
ช่วยเหลือต่อสู้และเห็นก็ลองไปอาสนาเนาะโยม
ไหลสู้ ไหล สู้ ยกไปทีนึงเอา
และในส่วนประกอบต่างๆก็ดีนะจ๊ะคุณโยมเนาะ
ฮึ บโอ้
เรามาเสริมมาสร้าง
เอาเอาให้ได้เอาให้ได้
เป็นเนื้อนาบุญ
ลูกไหลเบอร์สามสองคะแนนจ้า
นะจ๊ะคุณโยมเนาะ
แย่งแล้ว
บุญก็ดี
แย่ง
ก็อยู่ที่เราตั้งใจ
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
บุญส่งเสริมให้เรานั้น
อย่าให้เบอร์สี่แล้วเลย
เป็นบุคคลผู้ที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น
เอ้ ยอะไรวะ อะไรวะ ขอหน่อยนะขอหน่อย
เพราะส่งให้เรานั้นไปสู่สู่ทุกไปความสัมพันธ์รังสี
นะ ยังยังยัง ยกไว้ยกไว้ยกไว้โดดมาจ้า
ในการที่เรานั้นจะได้
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่เฮ้
ทำในคุณงามความดีไปอย่างยิ่งสูง
ย ไล่มาอีกทีหนึ่งจ้าไม่เข้า
เรืองรองเอาไว้นั่นเองนะจ๊ะคุณโยมนะ
อะไรวะ เข้าบวกยอดอย่างเดียวเลยเว้ย
ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดี
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
เราจะไปถวายพระในกี่วัดก็มีนะจ๊ะคุณโยมนะ
ฮึบขึ้นมา เอา เบอร์หนึ่งกระโดดไป
ที่หน้าศาลาปู่ถวัน
ตีไหลมาอีกทีหนึ่งไม่เข้า
นะ
ยกมาอีกทีหนึ่งเอาเบอร์หกตีไหลมาไม่เข้ายกมาอีกทีหนึ่งเอาเลยโดดโดดมาเอาเบอร์หนึ่งหัวไป
ก็โมทนาสาธุจ้าคุณโยม นะ แต่ว่าพระไปนั่งได้จ้าคุณโยม นะได้ทั้ง นั่นแหละ
เบอร์เก้ามาอีกทีหนึ่ง
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งามนะจ๊ะคุณโยมนะ
ยกมาไม่เข้า
อาเชิญนะจ๊ะโยม
ตีไหลมาไม่เข้าอีก
มาร่วมมาสร้างบุญกุศลด้วยกันนะ
ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อน ตีไหลมาอีกทีเบอร์สาม
เป็นอานิสงส์ของคุณโยม
อะไรวะเข้าไปเลย
ที่ได้มาเสริม
วะ ลูกไหลเบอร์สามสองคะแนน
มาสร้างมาตักมาเติม เป็นเนื้อนาบุญเอาไว้
เออ
สิ่งใดๆก็ตาม
เฮ้ยเบอร์ลูกไปเลย ไอ้มา
สิ่งใดๆก็ตามที่เรานั้น
นี่แหละเบอร์พระรามเบอร์สองสิบห้าคะแนนสีน้ำเงิน
ประณีต
เอาของกูคืนมา
เป็นปูลาดปูทา
เอาของกูคืนมา
ปูพื้นให้แข็งแรงไม่ให้มีหลุมมีบ่อไม่ให้สะดุดไม่ให้มีอุปสรรค
เออเอาละเอาละไปแล้ว อีกแล้วเว้ยอีกแล้วเว้ยอีกแล้วเว้ย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ใดๆ
อะไรวะเข้าบวกยอดอย่างเดียวเว้ย วันนี้มันยังไงกันแน่เว้ย ฮึบฮึ
จงคลายหาย
บฮึบฮึบ ฮึ
จากที่ตนเองอยู่ทุกเวลาค่ำคืน
บนี่แหละยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่เอาเลยโดด
ทางด้านนี้ก็ได้จากหลวงพระพุทธเมตตา
โดดขึ้นมาเอา ฮึบขึ้นไปทีนึงเอาละเบอร์สามมาเบอร์สองฮึ
นะครับ อธิษฐานกันได้เลย นะเป็นสิ่งที่เรานั้นก็ร่วม
บ ไล่มาอีกทีหนึ่งเข้าแล้วจ้า
ด้วยช่วยกัน ในการในบุญกุศล
ไล่เบอร์สาม สิบสองคะแนนสีน้ำเงิน
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งาม
เริ่มไล่เบอร์สามเสร็จแล้วจ้า
ที่เราท่านต่างก็
หันลามมา
ช่วยอำนวยอุปผลให้อยู่
ยกไปทีหนึ่งเอาหันลาม
ก็บอกว่าในใดก็ตามเราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้น
ยกมาทีเบอร์หนึ่ง เอา ตีไล่มาทีเบอร์เก้าไม่เข้า ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อนพันลามมาเบอร์หก
แม้เราปลูกเมล็ดพืชลงไปเพื่อหวังอะไร
โดดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เอา ฮื
หวังสิ่งที่สมหวังในการตั้งใจของเรา
อ พันลามสู้ สู้ไหมเบอร์สองสู้
อาจเป็นองค์ประกอบ
ไหม พระรามเบอร์สามสิบห้าคะแนนจ้า
เป็นองค์เอื้อมูลในสิ่งคือสุดท้ายแห่งชีวิตทั้งหลาย
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
ที่จะส่งเสริมให้เรานั้นได้
เออเวลายังไม่ถึงสิบนาทีนะ
ให้เรานั้นเพิ่มที่เรานั้น
ยังไม่ถึงสิบนาทีนะจ๊ะ
มี ก็เกิด
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เรามีบุญมี
โอ้โห
ใจมีกุศลภายในชาตินี้
อะไรวะ อะไรของมันวะ
นั่นคือเรา
มันเข้าอยู่แล้ว
มา ในภพในบุญใดเราก็ไม่อาจรู้ได้
มันเข้าอยู่แล้ว เข้าไปเลยพระรามหมายเลขสามอีกสิบห้าคะแนนจ้า
ก็ขอให้ทุกท่านให้โน้มกลับไป
สีเหลืองจ้าสีเหลืองจ้า
ให้ทุกท่านเดินหน้าไป
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเบิ้ลไปเลยจ้า
ตามคุณภาพคุณค่า ในการทำให้เพียงแก่การบุญกุศล
เบิ้ลไปเลยจ้าสีแดงมาแล้วจ้า สีเหลืองมาแล้วจ้า
หรือ เราเรียกว่าทำการุกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ห้าคะแนนจ้า หมายเลขสาม
ทำกรรมที่ดี
เต็มจ้าพระรามเอาเลยพระรามบวกจ้า
เราก็ส่งผลที่ดี
ตีมาอีกทีหนึ่งจ้า
ถ้าเราทำอกุศลกรรมไม่ดี
พระรามบวกจ้า
อกุศลกรรมนั้นก็จะส่งผลให้เรานั้นตกทุกข์ได้ยากลำบากแสนเข็ญลำเค็ญใจ
เอาเลยเอาเลย ทำไปเลยทำไปเลย ดูข้างบวกมือ ยังไม่เข้ายังอยู่เบอร์หนึ่งยกไปทีหนึ่งเบอร์เก้าเอากลับไปเบอร์หนึ่งกระโดดมาไม่เข้าเบอร์หกเอาไว้เออเบอร์แปดกระโดดมา
พาให้เรานั้นเศร้าหมองเศร้าโศกเสียอกเสียใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เป็น นิจ สามร้อยหกสิบห้าวันของเรา
เบอร์หกกระโดดไป
เรา
เออกระโดดมากระโดดมา ทางบวกมือไม่เข้ายกไปทีหนึ่งเบอร์แปด
เกิดมาเยอะแยะมากมายในชีวิตและยกตัวอย่างว่า
โดดมาสวย สวยสวยสวย สวยสิบห้าคะแนน
เพราะว่ามี น้อยได้คิดเราก็ได้มาถือว่าเราได้ทำไม่ได้มาก
สิบห้าคะแนนจ้า เอออะไรขอเบิ้ลอีกแล้ว
แต่อาน้ำเราจึงฝากกับพระราช้ภาวดีว่า
ขอเบิ้ลอีกแล ว ยังอยู่ยังอยู่
สักวันหนึ่งเมื่อมีท่านถาม
เออเบอร์เก้าพันลามา
คนที่ถามก่อนแรกคือใครรู้ไหมเอ่ย
เบอร์หนึ่งกระโดดเบอร์เก้าไหลไป
ก็คือพระยาเจตนา
ยังไม่เข้า เอา
ท่านจึงถามเราเลยว่า
ดูดู ดูข้างบวกมือ
เมื่อเธอเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว
ดูตีไหลมาข้างบวกมือมาตรฐาน
เธอมีจิตใจเป็นอย่างไร
ตีไหลมาอีกทีว่าหนึ่ง
ก็มีจิตใจอันสว่างไสวสงบแท้หรือไหม
เบอร์หกไหลสู้ ยังอยู่ยังอยู่ ข้างบวกมือเบอร์สาม
ก็คือ มีอย่างนี้
ตีไหลมาอีกทีหนึ่งไม่เข้าข้างบวกมือมา
ถ้าคนเธอทำบุญ
ยังอยู่เอาเลยเอาเลยโดดมา
นะชาตินิมิตจะเกิดขึ้นอย่างเป็นฉันทันโดยเร็ว
ตีไหลมาอีกทีไม่เข้า
ถ้าคนทำบุญแล้วกลับตาย
พยายาม มา สิบห้าคะแนนมาได้เก้า สีเหลืองสีเหลือง
ธรรมะนี้ถือว่า ก็ยังพอมี
เออ เออเอาเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยขอเบิ้
แต่บางครั้งนานๆทำสักที
ล
ก็ต้องรออีกสักหน่อย
ขอเบิ้ลขอเบิ้ลขอเบิ้ล
เพราะน่าจะมีผลในตอนอายุของเรา
เอ อ โอ้โหอยากเว้ยอยากเว้ยเว้ยเอา
ตอนที่เรานั้นล้มหายตายจากก็ดี
เฮ้ ยเออพารามาได้สองสิบห้าคะแนนจ้า
พอล้มหายตายจากก็
เออ
ถ้ามีอายุไขที่
เออเบิ้ลอีกเบิ้ลอีกขอเบิ้ลเลยจ้า
ไปน้อย
ขอเบิ้ลเลยจ้า
เราก็ไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่
ข้างบวกมือเบอร์สามจ้าสองคะแนนจ้า
ยกบุญไปใช้
โอ้ยอะไรวะ
ในวิบากกรรมเหล่านั้นก็ต้องมี
อะไรของเขาวันนี้
แต่บางท่าน
เอา เอาเลยเอาเลยทำได้ทำทำไป
ทำไมเขาจึงเรียกว่าสัพทวีสี
เล ย
เพราะอายุไขนั้นใกล้จะครบแต่เราเบื่อไปกันเสียแล้ว
ตอนนี้ เวลาผ่านไป สิบสองนาที สองร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนเออ
นี่แหละคือความน่าหดร้ายที่สุด เพราะในการเป็นมนุษย์
ทางบวกมือมาสามสิบสองคะแนนสีแดงแล้ว
เราต้องทำบุญไว้น้อย
อะไรวะ
มันก็เลยส่งผลให้ต้อง
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออมึงเอากูไปเอากู
ให้
เวลาผ่าน
คืนมาบ้าง
สิ่งเหล่านั้น
ไปสิบสองนาทีนะครับ
เอากูไปเอากูคืนมาบ้าง
ก็มีไปเฝ้าเยี่ยมเยียนของหมู่เพื่อน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำคะแนนได้สองสี่
ยัง
ฝูงชน
เก้า
อยู่
ลูกหลาน
ยังอยู่
ให้ช่วยส่งให้ช่วยเสริมทำบุญให้เป็นพระ
เออเอาอะ โดดมา
ด่าน
ปรา
อยากได้อยากได้
ล่มแล้วครับ
และใน
โดดมา
เริ่มล่มแล้ว
วิธีในการเสริมสร้างชีวิตเองเนาะ
โดดอีกทีนึงเอาละเบอร์หกตีไหลมาไม่เข้า
ก็
ยกอีกทีหนึ่งไม่เข้า
จะเรา ยังไม่ถึงขั้นถึงชะตาถึงเวลา
ยกมาอีกทีหนึ่งเอา ฮึบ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 เฮ้
ก็ยังบอกไม่ได้
เอาเฮ้
หรือ
ย
บุคคลใด
เออเอาละ
เกิดคิดฆ่าตัวตาย
ข้าง
หรือ อุบัติเหตุเกิดขึ้นฉับด่วน โดยไม่ทราบไม่รู้ว่าตัวนี้
ข้างโบกมือมา
ได้ถูกล่อลอยออกจากร่างไปแล้ว
เอ อ
ก็ยังนึกยังฝันว่าตัวเองนี้ยังอยู่ในร่างเดิม
ตอนนี้ ข้างโบกมือเบอร์สามสิบสองคะแนนจ้า
ก็มีแต่คุณโยม เพราะอานิสงส์อันรุนแรงคือ
ข้างโบกมือเบอร์สามเสร็จแล้วจ้า พระรามโป่งแล้วจ้า ยกมาอีกทีนึงจ้า
คนเราไม่คิด
ข้างเปล่าไว้จ้า
ที่ ปิดชีวิตตัวเอง
เออ
โดยหารู้ไหมว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็แสนยากลำเค็ญใจพออยู่แล้ว
ยกมาสวยสวยสวยตีไหลมาอีกทีนึงไม่เข้า ตั้งมาอีกทีนึงเอา
และยังมาปิดชีวิตตัวเองด้วย
ยกมา ยกมา ดี
ความทุกข์มีหนี
สิบห้าคะแนนจ้า
นี้หา
หมายเลขหนึ่งจ้าสิบห้าคะแนนสีเหลืองจ้า
ในบางประการทั้งหลาย มันก็เลยส่งผลนะคุณโยมนะคุณโยมนะ
เออ ทำได้ทำไปเลยเบิ้ลไป
ใน การ ที่เราท่านทั้งหลายนั้น
เลยเอาเลยเอาเล
เขาเรียกว่าเมื่อปิดชีพลงไปในโลก
ย อีกทีหนึ่งเอา ฮึบ ยกมาเบอร์เก้าเอาข้างบวงไป
นี้ คือในครั้งที่เราหนึ่ง นะลูกเนาะคุณโยมเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่เบอร์สองพันลามมา
ก็จะทำให้ คุณโยมนั้นเวียนว่ายตายเกิด
ยกไปทีหนึ่งเอา ตีไหลมาทีเบอร์สองไม่เข้าตามมาทีหนึ่งเอาเอา
ในภพในภูมิในโลกมนุษย์เนี่ยห้า
ยกมาทีหนึ่งเอา
ร้อยชาตินะโยม
โดดมา
ทำไมถึงได้ห้าร้อยชาติชาติหนึ่งมีเท่าไหร่
ไหล ไป สิบสองคะแนนจ้า
ก็มีอยู่ร้อยปีนั่นเอง
สีแดงจ้า
ที่เวียนวนวนเวียนอยู่ตลอดเวลาห้าร้อยชาติก็ลองนับดูนะโยมเนาะ
ยังอีกแล้วยังแล้ว เอาฮึ บลูกไหลเบอร์สองอีกสิบสองคะแนนสีเหลืองจ้า
ก็เยอะกัน
เอาเต็มไปแล้วไหลเต็มเบอร์สอง
แต่เราก็คาดประมาณไม่ได้เพราะ
โดดมาจ้า
ผล ที่ตอบสนองคุณโยมนั้น
ข้างเปล่าไป
นะ
ยกมา
เราเคยทำเคยสร้างเคยสะสมไว้ในตอนใดเราก็ไม่รู้
พันลามบวง ยกไว้ อีกทีหนึ่งเอาเลยเบอร์แปดกระโดด
แต่เรามีโอกาสในช่วงที่เรามีกำลังวังชา
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเบอร์เก้ามาอีกทีหนึ่งเอาเบอร์หนึ่งแปด
นะเราก็มาเสริมมาเติม
ตีอะไรมาอึบขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
อย่างเนื้อนาบุญของเรา
โดดขึ้นมาไม่เข้า
ไม่ว่าจะด้วยสิ่ง
ข้างเปล่าไป
ใดก็ตาม
เบอร์หนึ่งยกมาก่อน
ส่งเสริมเอาไว้เป็น
เบอร์หกเอามาหน่อยเบอร์แปดกระโดดมา
บุญกุศลของเรา ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเจ้าคุณโยมนะ
ไม่เข้า เออกระโด ด
นี่แหละเขาบอกว่าสิ่งที่ไม่รู้
ข้างเปล่าข้างบวกมือมา
สิ่งไม่เข้าใจ
สิบสองคะแนนจ้าสีน้ำเงิน
นะว่าทำไมเขาถึงบอกเออทำบุญเถอะเนาะ
เออ
มากน้อยเล็กน้อยนิดหน่อยสะสมไว้เถอะ
จะสิบห้านาทีแล้วจะสิบห้าพระรามบวงนะลูกที่หนึ่ง
ตั้งใจภาวนาเรื่อยๆกองเล็กกองน้อยกองเล็กกองใหญ่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้ว
พระรามบวงลูกที่หนึ่งจ้า เออเอาพระรามบวงลูกที่สองจ้า
เราทำเอาไว้เพื่อเรานั้น
เออเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอาโดดมา
ไม่ประมาทนั่นเอง ส่งผลให้ชีวิต
สิบห้าคะแนนหมายเลขหกเออสีน้ำเงินอีกแล้ว
ของเรานั้น มี คุณประโยชน์นั่นเอง
เอาเลยเอาเลยทำมา
นะเพราะว่า
ทำไป สิบห้านาทีสามสี่เจ็ด
ในตอนไม่ทุกข์ เราไม่คิด
สิบห้านาทีสามสี่เจ็ดจ้า
พอเวลามันมีทุกข์
โดดมาจ้า
เราเริ่มคิดเริ่ม
เฮ้ยขึ้นมาอีกทีนึงเอาเอาเอา
ที่จะมีอะไรมาปลดเปลื้องปิดชีวิตของเราได้นั่นเอง
เฮ้ ย เอา เออเอาทีนึงทีนึงเอา
เพราะฉะนั้นตามร่วมนะเจ้าคุณโยมนะ
ยกมาเบอร์สองข้างบวกไป
ที่ได้มาร่วมมาเสริมมาสร้างมาส่งมาเติมเพิ่มมาค
ยังอยู่เอา เฮ้ ยยังไม่เข้ามาเบอร์สองมาดูเบอร์สามพันลามบวง
ูณในบารมี สิ่งดีๆเนาะมาสร้างความดีความงามในบวรพระพุทธศาสนา
ลูกที่สองจ้า พระรามบวงลูกที่สองจ้า
ให้สปายบารมีคือร่างกายของเรานั้นสว่างไสวนะเจ้าคุณโยมนะ
เอาเลยจ้าลูกหนึ่งจ้าอีกลูกหนึ่งจ้า ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ให้มาลายหายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ใดๆจงมาลายหายไป
โดดมา โดด มา เอา เออยกมาสวย ยกมาสวย
ให้พระอาทิตย์เทวาพระจันทร์เทวาพระอากาศเทวาจงมา
สวยสวยส วย ยกอีกทีหนึ่งเอาเอา ยกมาเอาเลยโดดตีไหลไปไม่เข้า
ปกปักรักษานะเจ้าคุณโยมก็จะมีพระประจำวันเรานั่นแหละ
โดดขึ้นมาทีนึง ลามเบอร์สองสิบห้าคะแนนจ้า ลามเบอร์สองสิบห้าคะแนนจ้า
เนี่ยก็นับว่าเป็นโอกาสที่เรานั้นได้มาร่วมมาเสริมมาสร้าง
เทพพระรามเต็มแล้วเบอร์สอง
เป็นบุญเป็นกุศลนะเจ้าคุณโยมนะ
พระรามบวงจ้า เออเอาเลยตีไหลไปทีนึงไม่เข้าพระรามบวงจ้า
เพราะว่าเนี่ยเราเนาะเรามาสร้างวัดใด
ข้างบวงมือจ้า
นี้ก็เท่าเรานั้น ได้ช่วยส่งเสริมให้พระที่ท่านมาบวชนี้
พระรามบวงจ้า ลูกที่สามจ้า เออ
ได้มีความงามความปลื้ม
เออเอาเลย เอาละเว้ย
ว่ายังมีเจ้าภาพมาร่วมโดยไม่ขาดสาย
เอาละโว้ ย โดดมาอีกทีนึงเว้ยโด
ชุดละสองร้อยสองร้อย
ด ลามไป
ได้บวชพระหนึ่งองค์ก็แสนสบาย
โดดตีไหลมาอีกทีนึงเอาตั้งเอาไว้
ได้บวชลูกเณรที่โรงเรียนวัดหนองแขมสหรัฐราชบูรณะที่ท่านนั้น
กระโดดมาไม่เข้า ตามบ่วงมา ยกมาอีกทีไปเลย ตีไหลมาเบอร์เก้าเข้าแล้วลูกไหลเบอร์เก้าสิบสองคะแนนสีแดง
มีความประสงค์ที่อยากจะมาร่วมเข้า ในการบวชบรรพชาสามเณรก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเจ้าคุณโยมนะ เนี่ยก็บอกว่าชุดละสองร้อยสองร้อย
โดดมาอีกทีหนึ่งเบอร์หนึ่งไม่เข้ายกไว้
ถ้าเราไปหาไปซื้อ
เออแปดแล้วกลับมาอีกทีหนึ่ง
หรือเราเป็นเจ้าภาพเองก็สวยอยู่นะ
ตีไหลมาอีกทีหนึ่งลูกไหลเบอร์หกสิบสองคะแนนสีแดงแล้ว
เรามีโอกาสในตอนนี้
อะไรวะทำไมเข้าถึงสีแดงวะ
เราก็เสริมก็สร้างก็สะก็สมเอาไว้
สีแดงอย่างเดียวก่อนเอาเฮ้ย
เป็นเนื้อนาบุญของเรา สิ่งใดก็ตาม
แปดคะแนนแปดคะแนน
ที่เราได้กระทำไว้ในชาตินี้
หมายเลขแปดแปดคะแนน เออเอาเล
เปรียบเสมือนเราได้ส่งไปแล้ว
ย เอา ยกมา
ไปกองเอาไว้แล้วจากคุณโยม
โดดมา ลามไป
นะไปกองไว้ในภพภูมิที่เราจะไปเกิดนั่นเอง
เบอร์หนึ่งมา ยังอยู่ยังอยู่ยัง
นะเป็นการเขาเรียกว่าโยนไปแล้ว
โดด ตั้งอีกทีหนึ่งเอาฮึบ
เหวี่ยงไปแล้วกว้างไปแล้ว
ฮึ บขึ้นไป โด
สถานที่วัดเป็นของชาวเรือน
ดมา ตี ไป
คอยเป็นที่หลบที่ค้าง
ยก มา โด
ที่
ดไปสิบห้าคะแนนหมายเลขแปด
เรานั้น อาจจะเหลือตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยนั่นเองจะประโยชน์
สีเหลืองสีเหลือง
เป็นรถเป็นเกวียน
เต็มแล้ว โดดบวกเต็มแล้วจ้า
เป็นผู้คอย
เอาเลย
ส่งเสบียงให้กับประโยชน์นั่นเองเขาเรียกว่าเสบียงบุญ
โดดเบา มา สองเที่ยวคนละสองเที่ยวโอ้
ที่ประโยชน์ได้สะสมไว้ตามสถานที่ต่างๆนั่นเองนะประโยชน์เนาะ
ย ยกไว้เอา ดูเบอร์สามโดด ข้างบวกมือเบอร์สอง
ที่ได้มาร่วมมาเสริมมาสร้าง
โดดเบอร์สามฮึบ
แลกเปลี่ยนเป็นสตางค์ตรงนั้นได้เลยเจ้าคุณโยม นะแลกเปลี่ยนเป็นสตางค์นั่นเองที่หลวงพี่นั่งนั่นแหละ
เข้าไหม เข้าแน่ แน่ อีกทีนึงเอาโดดเบอร์สอง
ก็โมทนาสาธุ ตรงเนี้ย
ยกมาอีกทีนึงเอาละเบอร์หกโด
ไม่ดี
ดเบอร์สองยกกลับมาอีกทีหนึ่งเบอร์สามโด
เอาละ
ดเบอร์สองยกมาเบอร์สามโด
นั่งลุ้นละ นะใครอยากได้ลอตเตอรี่ก็มานะมามาเหลือไม่เยอะแล้ว
ด เออ
นะ
เวลาตอนนี้ยังไม่ยี่สิบ
จากเมื่อกี้นั่งห้าสิบเหลือแค่ยี่สิบแล้ว
ยังไม่ยี่สิบ ยังไม่ยี่สิบนาที
โมทนาสาธุถ้าใครอยากจะได้ปังปังมาลุ้นกันนะ
คือ โอ้ ห้าคะแนนจ้าหมายเลขสามจ้า
ลอตเตอรี่ อ่า
สีเหลืองจ้า
ออกในวันที่สิบหกนะ ตอนนี้เหลือยี่สิบซองแล้วตรงหน้ากองอำนวยการ
เออทำได้ทำไปทำเยอะเยอะเอ้ยห้าคะแนนจ้าสีน้ำเงินจ้าอะไรวะ
จะหมดแล้วจะคุณโยม นะหมดแล้วหมดเลยนะจะไม่มีเสริมไม่มีเติมจ้ะ
อะไรของเขาวะ อีกลูกหนึ่งจ้า เอ้ย
บอกได้คำเดียวว่า
เออเอาเลยลูกหนึ่งจ้า
ใครอยากได้ก็มา
ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอาเลย
อยากโลภมีโลภก็ก็เชิญ
ลูกเดียวจ้า
นะเหลือยี่สิบซองนะจ๊ะคุณโยม
ฮึบเอาเลยเบอร์แปดหัวมา
นะเหลือยี่สิบซองนะ
เบอร์สองเออจับไปก่อน
นะที่กองอำนวยการนะสร้างพระไตรบวชพระบวชเณรชุดละสองร้อยสองร้อยนะจ๊ะคุณโยมชื่อก็พร้อมเป็นต้นทุน
เอาเลย สีไหลมาลูกไหลเบอร์หกสิบสองคะแนนจ้า
เขียนนามสกุลฝากไว้เป็นทุนทรัพย์
สี แดงสีแดง
อามีทรัพย์จงมามีจงเกิดนะคุณโยมนะ
สีแดงสีแดง เอาเลยเอาเลย ฮึ
อ่า
บเออ
ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบซองนะที่ตรงหน้ากองอำนวยการนะก็
ยังอยู่ ยังอยู่ เอ อลูกไหลเบอร์หกสิบสองคะแนนสีแดงแก้ว
อ่าผ้าไตรจีวรนะจ๊ะคุณโยมนะ
เออสีแดงแก้ว เต็มไหลเต็มเบอร์หกเต็ม
อ่า ก็นึกว่า
เออ
นะยังมีเยอะมานั่งคุยเรื่อยเปื่อยคุณโยม
อะไรวะ อะไรวะเอออีกทีนึงเอาเอาเบอร์เก้าเอาเลย
อ่า ก็
โดดมาอีกที